พัตต์อีเกิลปล่อยออกมาแล้ว ปล่อยออกมาแล้ว
Golfjetsup ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี Golfjetsup ทุกคนครับ อาทิตย์นี้โปรเจกต์อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ สนาม Blue Sapphire ในรายการสิงห์ Sat Kanchanaburi Championship ครับ โดยผมได้เข้าร่วมการแข่งขัน qualify ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ tee off เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีที่หลุมหนึ่งครับ ผลงานโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ สกอร์ สอง over par เข้ารอบต่อไปในลำดับที่ สิบเก้า ครับ ถ้าเรามาดูรายละเอียดของสกอร์นะครับ จะเห็นว่าการ drive และการตี green irregulation ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ตีอยู่ใน fairway สิบสอง fairway จาก สิบสี่ fairway และตี on green irregulation สิบสาม หลุมจาก สิบแปด หลุม สิ่งที่ต่ำกว่ามาตรฐานก็คือการพัตต์นะครับ มี สาม พัตต์ถึง สอง หลุมนะครับ ด้วยกรีนของ Blue Sapphire เนี่ยถือว่าเป็นกรีนที่มีเอกลักษณ์มากนะครับ เป็นกรีนที่หญ้าแทงสุดๆ ในวัน qualify ผมใช้ speed ในการพัตต์ ซึ่งบางครั้งมันมากเกินไปทำให้มันเลยหลุมไปเยอะครับ ตอนพัตต์เก็บเลยต้องเจอทางลงมีลายหญ้าเยอะ โอกาสพลาดก็มีสูงขึ้น จุดนี้ผมจะเอาไปปรับปรุงในการเล่นทัวร์นาเมนต์ในวันพรุ่งนี้ครับ โดยผมจะกล้าให้ลายมากขึ้น แล้วพยายามพัตต์ให้น้ำหนักคอเคลียร์ที่หลุมครับ คิดว่าน่าจะทำให้มีโอกาสในการพัตต์ลงมากกว่าครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ practice round ผมไม่ได้ออกรอบครับ เลยมาซ้อม drive โดยเน้นไปที่การทำ drill นะครับ อันนี้เป็น teaching aid ที่ผมหามานานนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมเคยมี teaching aid อันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย เพื่อให้แขนมันอยู่ใกล้กัน แต่มันเกิดการชำรุด มันเลยไม่สามารถใช้งานได้ จนมาเจออันนี้นะครับของ เอส เค แอล แซด นะครับ เวลาทำ drill เราจะตีแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่จะไม่เน้นเรื่องของความแรงความไกล แต่เน้นเรื่องของการจัดระเบียบร่างกายนะครับ ผมขอย้อนกลับไปคลิปล่าสุดที่ผมลงนะฮะที่สนามสุวรรณวันสุดท้าย ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี Golfjetsup ทุกคนนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาอย่างล้นหลามเลยในคอมเมนต์ และใน Messenger ของผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์ และขอบคุณจากใจจริงๆครับ ทำให้ผมลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ชีวิตมันก็คงเป็นแบบนี้แหละครับ มีขึ้นมีลง สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ลืมตัวตนของตัวเอง ไม่ลืมว่าเราเคยศรัทธาในตัวเองมากแค่ไหน วงสวิงกอล์ฟมันก็คงเหมือนลายเซ็นแหละครับ ที่ทุกคนมันเซ็นไม่เหมือนกัน ผมก็คงจะต้องมีสวิงที่เป็นของตัวเอง เป็นลายเซ็นของตัวเอง หลังจบแมตช์สุวรรณนะครับ ผมก็มาทบทวน drill ที่ผมเคยทำ ในความเห็นผมเนี่ยวงสวิงของเราอะ ถ้าจะเพี้ยนจะพลาดอะมันก็คงพลาดเรื่องเดิมๆ การแก้วงหรือ drill ที่เคยทำให้มันผลงานดี drill นั้นน่ะมันก็ยังใช้ได้อยู่ drill แรกผ่านไปนะครับ ที่ใช้ teaching aid ทำให้แขนมันใกล้กัน อันนี้เป็น drill ที่โปรน้องณัฐวัฒน์อักษรชาติให้ผมทำในการเซตข้อมือนะครับ ความรู้สึกผมคิดว่าอาการติดขัดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยลง เพราะในวัน qualify เนี่ยผมแทบจะไม่เกิดอาการติดขัดที่เกิดขึ้นที่สุวรรณเลย วงสวิงมันไม่แบนเหมือนเดิมนะครับ เริ่มชันขึ้นนิดหน่อย แต่ผมก็จะไม่ดัดสวิงจนผมตีไม่ได้นะครับ เพราะแก่นของการเล่นกอล์ฟคือการทำสกอร์ การที่เรามีสวิงที่ไว้ใจได้ มีเกมลูกสั้น เกมลูกพัตที่ไว้ใจได้ มันก็ทำให้เราสบายใจ และมีความมั่นใจมากขึ้นครับ วันนี้อาจจะผิดแผนไปนิดนึงครับ ตอนแรกคิดว่าซ้อม drive เสร็จแล้วจะไปชิปไปพัตนะฮะ แต่ดูสิครับ ตอนนี้ฝนลงหนักมากๆครับ ที่เห็นถ่ายในคลิปนี่ตีตีหยุดหยุดนะครับ เพราะว่าฝนมันสาดเข้ามา ก็เลยไม่อยากโดนฝนมากนะฮะ เดี๋ยวเกิดไม่สบายขึ้นมานะครับ ซ้อม driver นิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นตะข่ายของเลอบอนนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทยและ All Thailand Golf Tour นะครับ Driver จะเน้นในเรื่องจังหวะที่ต่อเนื่องนะครับ ผมพยายามจะขึ้นสวิงให้สั้นลงนะฮะ เพื่อลงมาง่ายนิดนึง ไม่งั้นมันจะเหมือน over swing แล้วก็แบนไปด้านหลังเยอะเกินไปนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้านอนแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณสามทุ่มนิดๆนะฮะ อยู่ที่โรงแรมลาวา อยู่แถวที่บ่อพลอยเนี่ยแหละ ถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีมากเลยนะ สะอาดสะอ้านนะฮะ ใครที่มาแถวบ่อพลอยก็แนะนำโรงแรมที่นี่เลย พรุ่งนี้ผม tee off เวลา เจ็ดโมงนะครับ ที่หลุมเก้า จะแปลกๆนิดนึงทำไม tee off ที่หลุมเก้า เพราะว่าหลุมเนี่ย หลุมเก้ามันอยู่ด้านในลึกเลยนะฮะ ก็หลุมสิบมันเป็นพาร์สี่สั้น ซึ่งถ้าสตาร์ทที่หลุมสิบเนี่ยมันอาจจะทำให้กวนติดได้ ก็เลยไปสตาร์ทที่หลุมเก้าที่เป็นพาร์ห้านะฮะ ต้องเผื่อเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที รถจะออกจากแถวแถวคลับเฮาส์เนี่ย หกโมงสี่สิบนะฮะ พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้านิดนึงเพื่อไป warm up ให้ดี ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะครับ ที่ส่งมาให้ผม พรุ่งนี้ก็ทำให้เต็มที่ครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล ไปลองดูซิว่าสิ่งที่เราฝึกซ้อมมาแล้วก็รู้สึกว่าค้นหามาอาการติดขัดในสวิงอาจจะดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวลองไปเล่นดูด้วยความมั่นใจ แล้วก็การพัตก็ลองปรับกลยุทธ์ให้มันพัตให้มันพอดีหลุมมากขึ้น เผื่อลายมากขึ้น เพราะลายหญ้ามันแรงนะครับ ไปเจอกันครับ เอฟ ซี Golfjetsup ทุกคนครับ เดี๋ยวยังไงแข่งเสร็จ สองวันแรก แล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันทีนึง มาคุยกันอีกทีนึงนะฮะ หวังว่าจะทำผลงานได้ดีครับแบบนี้ ไปลุยกันครับ บูซัฟไฟ เจอกัน